บ้านบนดอย ‘ริชชี่’ หลังควง ‘ก็อตขึ้นเหนือกลับบ้านเกิดที่เชียงใหม่ค่ะ เป็นแฟนกันมากว่า 4 ปีแล้วสำหรับคู่ของ ‘ริชชี่ อรเนตรกับ ‘ก็อต อิทธิพัทธ์ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะมีเวลาว่างตรงกัน ก็เลยจัดแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดของ ‘ริชชี่นั่นเองค่ะ ซึ่งสาว ‘ริชชี่ก็มีการปล่อยภาพสวีทหวานที่นั่งข้างๆ ‘ก็อตแล้วก็เซลฟี่คู่กันพร้อมแคปชั่นเอาไว้ ส่วน ‘ก็อตก็แชร์ภาพคู่ของแฟนสาวลงใน IG Story เช่นกัน พร้อมกับถ่ายรูปหล่อๆเดินเที่ยวอยู่ในเมืองเชียงใหม่ แล้วปิดถ่ายรูปคู่ ‘ริชชี่แปะไว้บนแคปชั่นค่ะ ซึ่งเรียกทริปนี้ว่ามีแต่ความหวานน่าอิจฉากันจริงๆ